โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบเจอกันกิจกรรมที่ หก ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันครับ อ่า ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ จริงๆแล้วมันคือบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือครั้งแรกที่เราจะเจอกัน ไปดูกันครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะมาเรียนบทนี้ก็คือว่า เราต้องรู้ว่าปัญหาของเรานั้น เรามีปัญหา เราจะมีแบ่งปัญหาออกเป็นขั้นเป็นตอนยังไง กระบวนการทำงานเป็นทีละส่วนส่วนส่วนนะครับ คิดจากใหญ่ไปหาเล็ก อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้อันแรก อันที่สองการคิดแบบนามธรรม นามธรรมก็คือว่าอะไรที่จำเป็นก็ให้เก็บไว้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ให้ทิ้งไปครับ ถ้าอยากรู้การคิดแบบเชิงนามธรรมแบบไหนที่ดีที่สุด ลองหาหนังเรื่อง How to ทิ้งดูครับ นี่คือเป็นหนังแนวนามธรรมอย่างแรงเลยครับ How to ทิ้งนะครับ อยากจะเก็บอะไรก็เก็บนะครับ อยากจะทิ้งก็ทิ้ง ส่วนอัลกอริทึมสิ่งสุดท้ายก็คือว่ามันเป็นกระบวนการคิดครับ คิดคำนวณซับซ้อนเป็นลำดับขั้นตอน ที่ทีนี้ว่ามันเป็นคนหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ อัลกอริทึมไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็นเฉพาะคนนะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะในคอม อัลกอริทึมนี่คือเป็นทั้งคนทั้งคอมพิวเตอร์ครับ ที่เราเรียกว่ากระบวนการคิดหรือถ้าภาษาอังกฤษก็ตัว logic อะครับตรรกะ อ่า ต่อมาปุ๊บ มันมีเรื่องที่น่าชวนคิดก็คือว่า ถ้าเราต้องการจะทำของขวัญให้เพื่อน เราจะทำยังไงครับ ถ้าเราไปถามร้อยคน ทุกคนจะมีกระบวนการคิดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เราจะใช้กระดาษอะไรห่อให้เขาดี บางคนอาจจะบอกว่า ตัวตัว ตัวใครได้หยัง บางคนอาจจะบอกไปว่า เอาละไม่ต้องห่อกระดาษหรอก ให้มันไปเลยดิบๆ เห็นไหมครับ ทุกคนมีไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เรามีของขวัญที่จะให้เขาเหมือนกัน ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาแชร์แล้วคุยกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกัน อ่า ทีนี้ เนื้อหาจากบทเรียน บทเรียนที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับผม การพัฒนาแอปพลิเคชันก็คือว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องสำรวจหาความต้องการก่อนครับ หาความต้องการก่อนว่าเขาต้องการอะไร ที่เราเรียกว่า requirement นะครับ ส่วนข้อสองก็คือเป็นการออกแบบออกแบบระบบหน้าตาดีไซน์ สุดท้ายก็สามมาทำการลงมือการสร้างครับ develop สี่ก็คือการ test ทดสอบ tester กระบวนการทำงานตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ waterfall ครับ ก็คือว่าทำเป็นแบบขั้นตอนลำดับน้ำตกครับ มันไม่สามารถที่จู่ๆเราจะมาสร้างแอปพลิเคชันได้เลย โดยที่ไม่มีการสำรวจความต้องการก่อนต้องการอะไร มันจะเป็นลำดับขั้นตอนครับ ถ้าแก้ก็ต้องแก้เป็นทีละขั้นตอนนะครับ waterfall ตัวอย่างเช่นก็เป็นแบบนี้ครับ waterfall เนี่ยครับ อันนี้ก็คือการทำงานแบบ waterfall ครับ waterfall ก็คือทำจากบนลงล่าง มันก็จะมีข้อดีก็คือว่ามันก็ทำให้เราสามารถพัฒนาพื้นฐานได้ดีโปรแกรมได้ดีตรงตามความต้องการที่เขาอยากได้ครับ ก็คือเป็นน้ำตกไหลจากบนลงล่างนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือ เช่น ถ้าเราทำโปรแกรมมาเสร็จแล้ว แล้วลูกค้าบอกว่า เฮ้ย เราไม่ชอบโปรแกรมเนี้ย จบนะครับ ต้องทำใหม่ เพราะว่าเราไม่มีการสอบถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้โปรแกรมอะไร อ่าที่ปุ๊บ ไปต่อนะครับ นี่ครับ การพัฒนาแอปพลิเคชันก็คือ เราต้องทราบก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไร เราก็สร้างให้เหมือนเขาครับ อีกหน่อยเวลาเราไปทำงานนะครับ เช่น อยากอยากได้รายงานหน้าตาแบบเนี้ยทำให้หน่อย โปรแกรมเมอร์เขาก็จะถามกลับนะครับว่า เออไม่ทราบว่าท่านหัวหน้า ท่านมีแบบฟอร์มไหมครับ ว่าอยากได้ข้อมูลยังไง ไม่มีไม่มีทำทำมาเถอะทำทำมาเถอะ โปรแกรมเมอร์ไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องโปรแกรมเมอร์ทุกคนจะถามก็คือว่าช่วยขอแบบฟอร์มก่อน แบบฟอร์มที่มีอยู่แล้วที่ที่มีแบบฟอร์มที่เป็นตัวกระดาษครับ แล้วเดี๋ยวโปรแกรมเมอร์ก็จะเอาแบบฟอร์มที่เป็นกระดาษตัวนั้น มาทำให้ปริ้นในคอมได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยให้โปรแกรมเมอร์คิดไม่รอดครับ แก้หัวปัก แก้หัวบานเลยครับ หัวบานตะไทยเลย อ่า ขั้นตอนที่ที่สองก็คือขั้นตอนการออกแบบ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบพัฒนาแอปพลิเคชันครับ ถามว่ามันจำเป็นสำคัญยังไงก็คือว่า เราต้องมีการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอนว่า เฮ้ย ถ้าเราคลิกหน้านี้ แล้วมันจะเกิดหน้าอีกหน้าหนึ่งคือหน้าอะไร แล้วถ้าเกิดคลิกหน้านี้มันคลิกไม่ได้ มันจะขึ้นตัว error ยังไงขึ้นมา อ่ะ ขั้นตอนนี้คือเราต้องมีการออกแบบครับ นี่คือเป็นที่มาของการคิดแบบเชิงคำนวณครับ ลักษณะตัวอย่างก็คือแบบนี้ครับ เราจะมีการทำ storyboard storyboard ก็คือ storyboard เป็นปกติและ storyboard ที่เรารู้จักก็คือเป็นเหตุการณ์อีเวนต์ต่างๆ ที่เราเล่าเรื่องนะครับ แต่ทีนี้นี่คือ storyboard ของคอม ของคอมในการเขียนโปรแกรมก็คือว่าถ้าเราคลิกที่ปุ่ม เช่น อันนี้เขาคลิกปุ่ม Wi-Fi ครับ พอเขาคลิก Wi-Fi ปุ๊บ ก็จะมีตัว Wi-Fi ให้เลือก เลือกที่เราจะค้นหา connect เข้าไป พอ connect เข้าไปปุ๊บ ก็จะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้น ก็คือว่าเราต้องร่างเขียนมือก่อนครับ เขียนในกระดาษก่อน ออกแบบว่าหน้าจอนี้คลิกแล้วเกิดอะไรอะไรขึ้น เป็นลำดับถัดไปถัดไป อ่า จู่ๆมาทำเลยนี่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเจ๊งมากครับ อ่า การสร้าง การสร้างนี่ก็คือว่าเราก็สร้างออกแบบตามกระดาษที่เราสร้างไว้ครับ แล้วถ้าตรงไหนที่มันไม่สามารถทำเหมือนที่ในกระดาษเราได้ เราก็ต้องลองไปคิดดูว่า เฮ้ยทำไมมันสร้างไม่ได้แล้ว ขั้นตอนแรก requirement ที่ลูกค้าต้องการต้องการยังไง เราก็ไปปรับตรงนั้นครับ ให้เป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายมาการ test ก็คือว่าการหาข้อผิดพลาดครับ การหาข้อผิดพลาดก็คือ เราจะต้องมีการลองเอาโปรแกรมที่เราทำเสร็จนะครับ ไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราครับ ถ้าเราเป็นผู้พัฒนาเราก็จะมีความคิดที่อยู่ในกรอบกรอบแคบๆกรอบเล็กๆของเรา แต่เราลองเอาโปรแกรมของเราตัวเนี้ยไปให้คนอื่นที่ไม่เคยได้ใช้ได้เล่นดู ถ้าเขาสามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องเจอข้อผิดพลาด ก็คือจบครับ มันก็เลยมีการทำแบบ survey ทดสอบต่างๆ อย่างเวลาหลายโปรแกรมเวลาเกมออนไลน์เขาก็จะมีการเป็น closed beta open beta ก็คือว่าให้เขามาทดลองก่อนเล่นก่อน แล้วเจอข้อผิดพลาดเขาก็จะแจ้ง จนสุดท้ายเขาก็จะ ออกเป็นเวอร์ชั่นเต็มแบบนี้ครับ อ่า ก็คือให้ช่วยกันทดสอบครับ อ่า ทีนี้ตัว Agile Agile ก็คือเป็นหลักในการออกแบบซอฟต์แวร์นะครับ จะมีอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่หกนะครับ ก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเดี๋ยวนะใครมีหนังสือเราเอามาดูครับ อันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างการพัฒนาแอปพลิเคชันครับ ก็คือว่าถ้าเราต้องการจะให้ของขวัญเพื่อนที่เกิดในเดือนนี้เราจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องสำรวจว่าเพื่อนมันต้องการอะไร เขาเพื่อนต้องการอะไร อ่า ทีนี้เขาก็บอกว่า อ่า โอเค งั้นเราเราคิดว่าเพื่อนต้องการกระดาษใส่โหลแน่เลย เราก็จะมาพับกระดาษใส่โหลให้เพื่อน เพื่อนก็จะดีใจนะครับที่เห็นเพื่อนอีกคนนึงทำกระดาษให้นะครับ ดีใจมากนะครับผม การออกแบบ การออกแบบก็คือเราก็ต้องเลือกว่า เฮ้ย เราจะเอากระดาษอะไรมาพับ กระดาษที่มันพับง่ายๆ ถูกๆหรือเปล่า หรือว่า บางกระดาษสามารถพับได้จริงแต่มันก็ไม่คืนรูปอะครับ หรือว่ามันคืนรูปเร็ว พอลงโถลงไถไปแล้ว อ่า ทีนี้แล้วเราจะพับยังไงครับ มีวิธีการขั้นตอนการพับกระดาษทุกคนทำไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายได้นกเหมือนกัน ต่อมาเราก็ลงมือการสร้างแอปพลิเคชัน สร้างแอปพลิเคชันก็คือ เราก็พับกระดาษได้ตามจำนวนที่เราตั้งค่าไว้ สุดท้ายมาขั้นตอนทดสอบครับ ทดสอบได้ว่ากระดาษที่เราสร้างมันได้จริงหรือเปล่า ตามรูปร่างที่เราคิดครับ อ่า ทีนี้ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ เราก็จะมาทำการออกแบบพัฒนาแอปพลิเคชันครับ ทีนี้เขาจะใช้หลักการของ Kanban Kanban board ก็คือว่า หลักการสามสิ่งคือ to do doing done เราจะเหมือนลักษณะเป็นแบบ Post-it นะครับ Post-it ที่เราแปะไว้บนหน้าจอครับผม นี่ครับ กระดาษ Post-it อ่า to do doing done เขาจะแบ่งกระดาษแบบนี้ครับ นี่คือจริงๆแล้วเวลาบอร์ด บอร์ดของเราก็จะมีกระดาษแบ่งว่า to do คือสิ่งที่เรากำลังจะทำต้องการทำ คือเรากำลังทำอ่ะ จะทำอ่ะ เราจะทำอ่ะ ส่วน doing คือขั้นตอนที่เราทำละ ยังไม่เสร็จ ส่วน done ก็คือสิ่งที่เราทำเสร็จแล้ว อ่า ทีนี้ปุ๊บ อ่า นี่ครับ นี่ การวางแผนนะครับก็คือว่าเราจะต้องกำหนดสิ่งที่ลูกค้าต้องการก่อน เขาต้องการอะไรบ้าง แล้วขั้นตอนนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ เรามาดูกันครับ ให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาจากบทเรียนที่หนึ่งนะคะ หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม เครื่องมือที่เรามาช่วยในการวางแผนในการติดตามความก้าวหน้าของงาน อ่า ใครที่ทำงานไม่เสร็จ ทำงานค้าง เดี๋ยวครูก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ในการติดตามงาน สิ่งนั้นก็คือตัวนี้ครับผม นี่ โปรแกรมที่มีชื่อว่า Trello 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 ก็ว่าไปนะครับ ใครอยากเรียกอะไรก็เรียกให้ถูกนะครับ ไม่เป็นไรครับ โปรแกรมนี้ก็ว่าเป็นโปรแกรมกระดาษผังงานที่ผังงานที่เราเรียกว่าผังงานกระดานคัมบัง คัมบังก็คือกระดาน to do doing done สามสิ่งนะครับ จริงๆจะใช้มากกว่าสามสิ่งก็ได้ไม่ผิด แต่แนะนำให้ใช้เทคโนโลยีแบบ สาม ดี ก็คือ to do doing done อ่ะก็ใช้ในการแชร์กับเพื่อนๆได้ช่วยกันแล้วก็ฟรีนะครับ ทีนี้ตัวอย่างกระดานกระดานก็คือว่าเราจะสั่งใช้งานกระดานที่มีชื่ออะไรก็เรียกไป เรียกไปจากนั้นก็ process ก็คือ to do doing done ทีนี้ก็ในงานเฟสย่อยที่หนึ่งเราจะทำอะไรครับนี่ตัวอย่างการเข้ากระดาษการใช้งานกระดาษทำแบบไหนยังไง เราสามารถกำหนดรายละเอียดยังไงตืดๆก็ว่าไปครับนี่ได้คัดกระดาษแล้วอ่ะถ้าตัวอย่างในชีตสไลด์ของสสวทก็จะเป็นดังนี้นะครับผม สุดท้ายมาก็ถ้าทำแบบนี้นักเรียนก็คงจะงงแน่เลยว่าเฮ้ยต้องคลิกยังไงต้องทำยังไงอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูของจริงเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรม Trello นะครับ Trello ของเราก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้ ทีนี้เขาก็จะบอกว่าให้สร้างบอร์ดใหม่ครับ บอร์ดใหม่ที่เป็นชื่อของเราครับ ว่าชื่อกระดานของเราที่เราต้องการเป็นชื่อโปรเจกต์ของงานของเราครับ อันนี้ขอตั้งชื่อเป็น test หนึ่งนะครับ test หนึ่งโปรเจกต์ test หนึ่งโปรเจกต์ปุ๊บพอเราสร้างขึ้นมาสร้างกระดานงานปั๊บ แล้วทีนี้ ตรงนี้ก็รอที่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีแท็บให้ขึ้นข้างบนตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ก็คือแท็บที่เราต้องพิมพ์ไปเลยครับ to do enter ครับ doing enter แล้วก็ done เราก็จะได้สามแท็บกระดานตรงนี้แล้ว จากนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเพิ่มการ์ดเข้ามาครับ เพิ่มการ์ดในที่นี้ก็คือว่าเป็นรายละเอียดข้อความของการ์ดใบนี้ เช่น นายกอ่ะทีนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวขอเอาตัวอย่างของในโจทย์ให้ดูเลยนะครับ โจทย์นี้ก็คือว่าให้เราใช้การ์ดคัมบังวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชันครับ เช่น งานกวาดถูถูพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้ทิ้งขยะครับ ตรงนี้เราก็เอาเอาหัวข้องานตรงนี้มาตั้งในการ์ดเลยครับ มีงานอะไรมั่ง อ่ากวาดพื้น มีใครอีก ถูพื้น อะไรอีก จัดโต๊ะ จัดโต๊ะ สุดท้ายจัดเก้าอี้ มันก็คล้ายๆกันเลยมั้ง แต่เขาอาจจะแยกงานครับผม จัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ สุดท้ายก็ทิ้งขยะนะครับ ก็จะได้การ์ดมาทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าการ์ด ทีนี้เราก็จะต้องจัดลำดับความสำคัญครับว่าสิ่งไหนคือสำคัญที่สุด โอเค การ์ดตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนได้ครับ ย้ายได้ ย้ายได้ เราสามารถที่จะเลื่อนว่าเราต้องการทำอะไรอยู่ ตัวอย่างเช่น เราคิดว่าการทิ้งขยะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่ทิ้งขยะครูจับตีก้นแน่เลย เราก็ต้องนี่ครับ เราสาม เราก็ต้องมาที่แก้ไขป้ายครับ แก้ไขป้ายแล้วก็โอ้ยขยะถ้าลืมทำตายแน่ๆ สีแดงเลยครับ สีแดงคือ เราก็ใส่ เราใส่ข้อความไปได้ครับว่าเช่น ด่วนมาก ด่วนมากห้ามลืม ลืมแล้วตายแน่ ตายแน่ๆ ด่วนมาก ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ ถ้าทุกคนเห็นสีแดง ที่เราเข้าใจกันก็คือว่า โอ๊ย ตายตายตาย ห้ามลืม ห้ามลืม ส่วนแบบ อืม กวาดพื้นถูพื้น กวาดพื้น เออ ถูพื้นแล้วกันอะ ไม่ถูก็ได้ เนียนๆไป ก็ผ่านผ่านสีเขียวแล้วกัน เบาๆ ไม่ต้องถูพื้น แต่กวาดพื้นต้องกวาดเนาะ เดี๋ยวขยะมันเห็น ก็ อ่า ก็เอาเป็นสีเหลืองเตือนๆแล้วกัน อ่า ทีนี้ปุ๊บ เช่น แล้วเราก็กด กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ไอ้เครื่องหมายลูกศรดินสอเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่สมาชิกครับ เราก็เอาสมาชิกแอดเข้ามาในทีมก่อนครับว่าใครจะรับผิดชอบด้านนี้ ก็ถ้าใครไม่ทำก็ตายแน่ ตามงานได้แน่ว่าใครทำ เรามีต้องนี่ครับ คลิกตรงเชิญตรงนี้ครับ เชิญคนอื่นมาที่บอร์ดเราครับ แล้วเราก็คลิกที่สร้างลิงก์ แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ครับ ไปให้เพื่อนในกลุ่มเราครับ เพื่อนในกลุ่มเราเขาก็จะเข้ามาปุ๊บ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 ก็จะมาอยู่ในนี้เต็มไปหมดครับ ทีนี้ อ่ะ เราทำอะไรแล้ว เอ้ย เราบอกว่า ไอ้นายกมันเข้ามาละ มันกำลังกวาดพื้น เราก็ลากการ์ดมาที่กวาดพื้นครับ ไอ้นี่ถูพื้นอยู่ ก็มาถูพื้นครับ เสร็จแล้วงานทิ้งขยะ มันดันทำเสร็จแล้ว เราก็ลากมาที่ดันเลยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นกระบวนการทำงาน process ว่า เอ้ย สิ่งไหนที่เราทำเสร็จแล้ว สิ่งไหนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ สุดท้ายมาปุ๊บ ทุกงานมันจะต้องมาเป็นแบบนี้ครับ ทุกงานจะต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ done แสดงว่าเราไม่มีงานที่เราค้างเติ่งละ แต่ถ้ายังมี doing นี่ก็คืองานนี้ยังไม่เสร็จ แล้วเราก็ต้องคลิกเข้าไปดูครับว่างานนี้ใครที่เป็นคนทำและทำยังไม่เสร็จ อันนี้คือตัวอย่างกระดานบอร์ดนะครับ ถ้าเวลาใช้งานจริง ใช้งานจริงก็จะมีหลายกระดานครับแบบนี้ครับ อันนี้ตัวอย่างกระดานจริงเลยนะครับ อ่ะ to do นะครับ doing กำหนดการ done เสร็จแล้วใครทำเสร็จเนี่ยครับ ก็สามารถดูได้ว่างานที่เราทำใครกำลังทำและทำอะไร อ่า โอเคนะครับผม อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะมีงานให้ทำนะครับ งานให้ทำก็คือ งานที่จะให้ทำก็คือ ไม่บอก เดี๋ยวค่อยบอกนะครับ บ๊ายบาย สรุปท้ายบทนะครับ ท้ายบทก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราจะพัฒนาแอปพลิเคชันยังไง มีวิธีการออกแบบแบบไหน และเราจะใช้ tool เครื่องมืออะไรที่มาช่วยในตัวช่วยของเราในการพัฒนานะครับ การพัฒนาก็คือเราจะต้องมีระเบียบแบบแผนขั้นตอน เราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็ออกแบบสร้างครับ ส่วนขั้นตอนในการพัฒนาก็คือเป็นสิ่งที่เราจะทำยังไงให้งานของเราออกมาเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเอากระดาษคำบัง to do doing done เข้ามาใช้ เพื่อที่งานมันสามารถรู้ว่างานไหนควรทำก่อน ควรทำทีหลัง และสามารถตามตัวได้ครับว่าใครรับผิดชอบงานนี้เสร็จหรือยัง อ่ะ โปรแกรมที่แนะนำก็ตัว Trello ของเรานะครับ สมัครง่ายใช้งานฟรี ลิขสิทธิ์ไม่ต้อง บ๊ายบาย